ขนุนของป้าน่าจะไม่อยู่กับป้าแล้วนี่ดูสิคะเนี่ย แล้วค่ะใบขนุนของป้าเหี่ยวหมดแล้วจ้า น้ำที่เรารดก็ช่วยไม่ เพื่อนๆดูสิจ้าเนี่ย เหี่ยวหมด ขนุนนี้เป็นพันธุ์เหลืองบางเตยนะคะ นี่ค่ะผลก็ ยังไม่มีทีท่าว่าจะเหี่ยวเฉาเหมือนกับ ขนุนนะคะต้นขนุน ไปหมดแล้วค่ะ จ้ะ ป้าสิริลักษณ์ค่ะป้าสิริลักษณ์สีแย้มนะคะ วันนี้จากสภาพอากาศที่แห้งแล้ง แล้วค่ะใบขนุนของป้าเหี่ยวหมดแล้วจ้า น้ำที่เรารดก็ช่วยไม่ได้ค่ะช่วยไม่ได้เลย แต่ต้นมะม่วงก็ยังนะคะ แล้งมากค่ะแล้งมาก ป้าคิดว่าในรอบศตวรรษเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิจ๊ะเนี่ย เหี่ยวสู้ แล้งไม่ไหวค่ะ น้ำที่เรารดก็ ไม่ได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอบคุณนะคะที่ชม คลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอบคุณนะคะที่ชม คลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ต้องปลูกใหม่ปลูกใหม่ค่ะปลูกใหม่ ค่ะคลิปนี้ก็ รากของเขาจะ ไม่ลึกเท่ากับมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงนี้ก็ยังได้ค่ะช่วยไม่ได้เลย แต่ต้นมะม่วงก็ยังแห้งแล้งหลายเดือนมากนะคะเพื่อนๆค่ะสงสารต้นไม้ค่ะนี่ค่ะต้นขนุนของป้า นี่ค่ะเพื่อนๆ ในช่วงนี้นะคะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุก รากของเขาจะ ไม่ลึกเท่ากับมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงนี้ก็ยัง รากของเขาจะ ไม่ลึกเท่ากับมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงนี้ก็ยัง นี่ค่ะเพื่อนๆ ไปหมดแล้วค่ะ แล้วค่ะใบขนุนของป้าเหี่ยวหมดแล้วจ้า น้ำที่เรารดก็ช่วยไม่คนนะคะ กับสภาพอากาศที่ร้อนและก็แห้งแล้งอย่างนี้นะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะได้ค่ะช่วยไม่ได้เลย แต่ต้นมะม่วงก็ยังนะคะ ต้นมะม่วงนี้ รากเขาอาจจะยังลึกไปมากกว่า ลึกกว่าต้นขนุนเนาะ ถ้าต้นขนุน แรงมากค่ะแรงมาก ป้าคิดว่าในรอบศตวรรษเลยค่ะ เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้วค่ะ ต้นที่เคยออกผล ได้กินก็ เพื่อนๆดูสิจ๊ะเนี่ย เหี่ยวหมด คงเขียว สวยอยู่ค่ะ คงเขียว สวยอยู่ค่ะ รากของเขาจะ ไม่ลึกเท่ากับมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงนี้ก็ยัง ทั้งแล้งทั้งร้อน แล้งมากค่ะแล้งมาก ป้าคิดว่าในรอบศตวรรษเลยค่ะ แห้งแล้งหลายเดือนมากนะคะเพื่อนๆค่ะสงสารต้นไม้ค่ะนี่ค่ะต้นขนุนของป้า ยังไม่มีทีท่าว่าจะเหี่ยวเฉาเหมือนกับ ขนุนนะคะต้นขนุน ทั้งแล้งทั้งร้อน ได้ค่ะช่วยไม่ได้เลย แต่ต้นมะม่วงก็ยังนะคนนะคะ กับสภาพอากาศที่ร้อนและก็แห้งแล้งอย่างนี้นะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะรากของเขาจะ ไม่ลึกเท่ากับมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงนี้ก็ยังขนุนของป้าน่าจะไม่อยู่กับป้าแล้วนี่ดูสิคะเนี่ย แล้วค่ะใบขนุนของป้าเหี่ยวหมดแล้วจ้า น้ำที่เรารดก็ช่วยไม่คนนะคะ กับสภาพอากาศที่ร้อนและก็แห้งแล้งอย่างนี้นะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ พาเพื่อนๆมาดูความแห้งแล้งของ สภาพภูมิอากาศ พาเพื่อนๆมาดูความแห้งแล้งของ สภาพภูมิอากาศจ้ะ ป้าสิริลักษณ์ค่ะป้าสิริลักษณ์สีแย้มนะคะ วันนี้จากสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ได้ค่ะช่วยไม่ได้เลย แต่ต้นมะม่วงก็ยังนะคะ ไปหมดแล้วค่ะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะเหี่ยวเฉาเหมือนกับ ขนุนนะคะต้นขนุน ไปหมดแล้วค่ะ ได้ค่ะช่วยไม่ได้เลย แต่ต้นมะม่วงก็ยังนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้ค่ะช่วยไม่ได้เลย แต่ต้นมะม่วงก็ยังนะเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้วค่ะ ต้นที่เคยออกผล ได้กินก็ เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้วค่ะ ต้นที่เคยออกผล ได้กินก็